คำละหนาวและเพื่อน มันเดินปีแถมทาง ว่าให้เห็นฟังง่ายความในใจนับมือปานสุนทรก่อฟ้า นอนบ่หลับกินบ่ได้ วันกังวลหลาย มันพอตายแล้วคำเพ ได้หลอกลวงผัวแมว แนวตะโกนซ้ำสัน อะไรยังปิดบังอยู่ อกสันหดหู หาทางออกบ่ได้ไผสิแก่ซอยไผ
อะไรย่างหนูความจริงมากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพิ่มเพิ่มแค่คนมันอาจจะถือค่ะข้าพ่อเราหญิงคนนี้เป็นเอาหญิงเรียกซะเรียก
เด็ดขาดเอโต
มาเร็ว
สิว่าขาดเป็นคนเมืองบ่ได้เอโต
อ่า
เฮ็ดจังไหนเขามีทางเลือกแล้ว
เบิ่งเลย เนี่ย หากจำบ่ผิดแล้วจะต้องเป็นป่าดงดิบทางเขาไปที่เมืองสาลีบุตรจำได้บ่
จำได้อยู่ จากนี้ไปหอดบ้าน ประมาณสามโล
อารยาหลวงยาย โอ้
โอ้ยนี่แม่บุญเพ่งไงเอ้ย
องค์หญิงมาแล้ว
น้องอาบสามารถ
ใกล้สิแจ้งที่เห็นตัว
อะไร
บางหลังบอนอุทยานกวงเร็วเออไป มาเลยพวกทหารกล้ากูสิพาไปเหยียบยำให้น้ำใจเครียดแค้นบ่มีใดจงมัน มองไปเบิ่งข้างหน้านั้น ห่วย วึ
คะ
ไป
มันคือกิน หนักกินที่ไหน
มองไปเบิ่งข้างหน้านั้น
พี่น้องผู้อยู่หาที่ใช่ผู้ไกลให้มีโชค ทำขึ้นมือให้พี่น้องส่งหาคำด้วยอยู่ดีมีแห้งสังขารแข็งแรง โอกาสหน้าฟ้าไม่หมอลำใจเกินหลอกเดินทางมาแสดงใส่ไก่ไก่พี่น้องเอาเกิดความเป็นแห้งใจคือเรา ฝากผลงานการแสดงไว้กับพี่น้องอาสาฝากพี่น้องเราเองนี่ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยครับทีมงาน ขอลาพี่ลาน้องลาพ่อลาแม่ไว้เพียงส่ำนี้เจอกันที่โคราชนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์การกดไลค์ขอบคุณรูปหัวใจแล้วก็ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับบอนนท์เลยทีมงานลาก่อนบอนนท์ไปล่างมอแหกแตกโปคือรถก่อนไปก่อนเด้อแม่บ๊ายบายครับ